มาครับ โอ้ ข้างบักแตง นี่ครับเพิ่นร้อยปลูกบักแตงตั้งแต่เฮิงแล้วนี่ กำลังใส่ข้างครับ เริ่มปลูกแตงแล้วครับ เพิ่มสายเข้าไปนี่ครับ สายส่งน้ำครับเส้นดำๆนี่ นี่ นี่ข้างครับ ข้างแตง รุ่นแรกของปีนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถวครับ รุ่นแรกของปีนี้ นี่เพิ่นกำลังไล่สายอยู่
ปลูกแปดเหลือห้า
ปลูกแปดแถวเหลือห้าแถว
อีกสามแถวบ่ฮู้ว่ามันไปไหน
ห้อย ผมบอก โอ้ยใส่หลับไปใส่หลับไปเบิ่ง แถวสุดท้าย แถวสุดท้ายไปไหน โอ้
บ่เหลือจักต้น ก็สิว่ามันไปไส
เอาบ่แม่น กระรอกมาขวดกินในมันบ่
บ่มันมันก็สิบ่เหลือจักต้นคักแน่แท้นะคะ
กันนั่นแหล้วเบิ่งแหน่ ทั้งสามแถวเลยไหม
ปลูกใหม่แล้วค่ะนั่นสามแล้ว
บ่ ปลูกใหม่แล้ว
คาดว่ามื้ออื่นน่าจะงอก
<laughs> บ่แม่นลืมใส่บ่
บ่บ่บ่ ลืมจั่งใด
<laughs>
เห็นมันเกิดอยู่เดะตอนแรกแรก
บ่ อืม นี่ครับเพิ่นกำลังสึงเขือก ใส่ด่าง ด่างบ่แม่นดักปลาเด้ครับ ด่างดักข้างบักแตง นี่ ชุดแรกกำลังจะมาแล้วครับนี่ ด่างดักข้างบักแตงเฮา สุดหน้าสิงามกว่านี้อยู่ดอก
มันฝนหลายแรง
แม่นบ่
ฝนเยอะมาก
ฝนลงบ่
ถ้าแม่นพื้นที่อมน้ำนี่คือไปแล้ว
ตกหลายก็บ่ดีเนาะ โอ้ น้ำหลายก็บ่ดีปลูก บ่แม่นปลูกง่ายๆเด้อครับปลูกยากเติบเนี่ย เพิ่นจะห้อยแบบนี้นี่ แล้วก็ดึงไปนำเชือกตะข่าย นี่ครับ ดึงไปนำตะข่าย ตะข่าย ดึงไปแบบนี้ โอ๊ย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  ดึงไปแล้วก็จะกางออกครับ ดึงอีก ยังบ่ตึง อีกประมาณจักมื้อนี่
อันนี้ อันนี้ปลูกได้ประมาณสิบวัน
สิบวัน โอ้ถ้าขึ้นเต็มก็สิงามเนาะ โอ้ยุงไล่ก็มาน่ะแรงๆขึ้นเต็มคือสิงาม อันนั้นปลา ปลามัน
หัวใหญ่เด้อ
ได้แล้วบ่
หัวใหญ่อยู่ <laughs> เขาไปรออยู่
บ่ ห่วยพอต้มแล้วตัวนี่ เจิมแล้วไป เจิมแล้วไป
กินนั่นบ่
เออ
บ่ได้กินมากินนะ
เพิ่นเฮ็ดขนมอิหยังก็ขนม ขนมมัน สำปะหลังบ่ ก้อนเหลืองๆอ่ะ
ไขมันเชื่อม
อืม อีกประมาณจักมื้อ
โอ้อีกเป็นเดือน
อีกประมาณเดือนหนึ่งครับ เพิ่งได้สิบวันอีกประมาณเดือนหนึ่ง ผลผลิตกำลัง ได้ ห่างแนวนี้ลูกหน่วยดกอยู่เด้อครับนี่ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ